กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมพลเอกพัลลภ ตมิศานนท์สมาชิกวุฒิสภาก็สั้นๆครับต้องขอบคุณท่านกรรมาธิการครับที่ได้ให้ความชัดเจนในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆของมวยไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในประเด็นเรื่องมวยเด็กแต่ผมขออนุญาตกราบเรียนว่าเวลาเนี่ยไม่ได้อยู่ข้างเรานะครับ เพราะว่าถ้าท่านประธานลองดูนะว่าพรบกีฬามวยตั้งแต่ปีสี่สองเนี่ยนะครับขณะนี้มาก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว ในผมได้ศึกษาดวงทางด้านนี้ดูเนี่ยเมื่อทำรายงานฉบับนี้เนี่ยนะครับพรบกีฬามวยเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนโดยเฉพาะยิ่งอายุของมวยเด็ก อายุต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยต้องมีเครื่องป้องกันและจะจดทะเบียนได้ก็อายุต่ำกว่าสิบห้า แต่ถามว่า เราไปดูในคลิปต่างๆที่เด็กขึ้นชกมวยเนี่ยนะฮะสารพัดศึกต่างๆเนี่ย ไม่ได้มีเครื่องป้องกันนะครับ ก็แสดงว่าเรามีปัญหาในเชิงโครงสร้าง เพราะฉะนั้นการแก้ขณะนี้ที่กรรมาธิการได้เสนอมาเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ต้องพยายามในส่วนนี้แต่ว่าในเชิงข้อกฎหมายผมคิดว่าก็น่าจะมีความสมบูรณ์ถ้าโครงสร้างดีหน่วยงานบังคับใช้ดีเนี่ยข้อกฎหมายขณะนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาเรียกร้องแก้ไขอะไรต่างมากมายบังคับให้เป็นไปตามนั้นได้แต่ถามว่า ถ้าเราไม่ดำเนินการตามนั้นเนี่ยขณะนี้เราถูกเมินอยู่นะครับ สามปีแล้วเวลาไม่อยู่ข้างเรา และอย่าลืมว่าที่เราถูกประเมินเนี่ยลดระดับลงมาเนี่ยโดยกระทรวงแรงงานสหรัฐ ก็ยังมีกรอบการประเมินของกระทรวงการต่างประเทศที่ report เรื่องค้ามนุษย์ต่างๆอยู่ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นอาจจะนำมาสู่ในแนวทางกดดันที่จะลงโทษเราทางด้านเศรษฐกิจขณะนี้เราถูกกดดันนะครับว่าให้ประกาศเป็น งานอันตรายสำหรับเด็ก ซึ่งจะต้องประกาศโดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานซึ่งในฐานะคณะกรรมการระดับชาติเพื่อขจัดแรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย ซึ่งเป็นประกาศตามอนุสัญญา ไอ แอล โอ หนึ่งแปดสอง ผลตามมาคือว่า มวยเด็กเนี่ยจะต้องอายุ สิบแปด ปีลงมาคือหมายความว่าต่ำกว่าสิบแปดปีลงมาเนี่ยคุณจะต้องไม่สามารถที่จะทำงานขึ้นชกในลักษณะเวทีมวยอาชีพได้ นะครับตรงนั้นก็จะเป็นยาแรงเพราะฉะนั้นคนในวงการจะยิ่งอึดอัดมากขึ้นผมคิดว่าถ้าเรารีบแก้รีบปรับตัวซะตอนนี้ด้วยข้อกฎหมายขนาดนี้เนี่ยให้ชัดเจนว่าเรามีกฎหมายอยู่แล้วเราบังคับใช้ได้บทบังคับได้ผลดีไม่มีเด็กอายุเล็กๆน้อยๆนะฮะ น้ำหนักสิบกว่าสิบห้ากิโลยี่สิบกิโลนี่เบากว่าเบากว่ากระเป๋าเดินทางเนี่ยก็สามารถขึ้นชกได้เนี่ยนะตามที่เห็นก็อยู่ตามตามคลิปต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้นะครับผมคิดว่าก็ไม่อยากจะถึงวันนั้นนะครับที่เราจะต้องประกาศเป็นงานงานอันตรายถ้าเราแก้ตรงนี้ได้นะครับก็จะสามารถแก้ปัญหาในเรื่องมวยเด็กของกีฬามวยไทยได้ครับขอบคุณท่านประธาน